กราบเรียนคุณครูที่เคารพและเพื่อนๆ ดิฉันชื่อเด็กหญิงววิสา แก้วชิน
เฮ้ยใช่
และเพื่อนๆ วันนี้จะมาอะไรวะ
มาอะไรนะมาเนะเออมาอะไรวะ
มาให้ความรู้เรื่องการประหยัดน้ำและการอนุรักษ์น้ำ
มาดิ
เฮ้ยได้ได้ได้ ต่อเลยอันที่หนึ่ง
อย่าขำ
ตัวอย่างอนุรักษ์น้ำก็ได้
ตัวอย่างการอนุรักษ์น้ำเช่น
ข้อแรก อะไรก่อนก็ได้แล้วแต่เลย
เสื้อมันเล็ก
นำน้ำที่ใช้แล้วมาใช้รดน้ำต้นไม้ต่อใช่ไหม
ไม่หาลุงโกเซ่ หลานแก้มจะเล่นด้วยหลานแก้ม
ปิดก๊อกน้ำเมื่อไม่ได้ใช้งานแล้ว
ไปต่อไปต่อเอาให้จบ
ลูกไอ้กันมัน
นี่มึงมาจากไหนเนี่ย
เลยนี่นะต้อง
การประหยัดน้ำเช่น ใช้ภาชนะภาชนะรองน้ำ
ไม่หาหนึ่งเดือนเลยไหม
ขณะแปรงฟัน เอ้ย
มองไม่เห็น
ตรวจสอบรอยรั่วของก๊อกน้ำ
งั้นมึงเป็นแฟนกับพี่หนึ่งวันนะ ไม่ต้องเป็น
ในบ้าน ถ้าพบรอยรอยรั่วให้แจ้งช่างประปา มาซ่อมแซม
เราขอจบการให้ความ
กลุ่มของเรา ขอจบ การเรียนรู้ แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กลุ่มนี้ ตั้ง ใหม่หนึ่งรอบอ่าอันดับแรกสวัสดีก่อนสวัสดีเสร็จปุ๊บแล้วก็กราบเรียนคุณครูที่เคารพ เอาเลยครับ
ไม่มีใครสวัสดีเลยเหรอ
แล้วให้ให้ตัวแทนนั่นแหละพูด
สวัสดีใช่ไหม
กระดาษกระดาษ
อ่าสวัสดีนั่นแหละเพราะว่าเพื่อน
สวัสดีค่ะ
อ่าไหว้ไหว้ก่อนไหว้ก่อน
สวัสดี
อ่าไหว้สวยๆดิก้มลงดีๆเออใช่ครับแล้วก็พูดครับ
กราบเรียนครูที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงวนิสา
และสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะ
สวัสดีเออ
เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยระวังมันขาดระวังมันขาด
สวัสดีใหม่ใช่ไหม กราบเรียนครูที่เคารพและเพื่อนๆ ดิฉันเด็กหญิงวันวิสาแก้วชิวและเพื่อนๆจะมาให้ความรู้เรื่องการอนุรักษ์น้ำและการประหยัดน้ำ
ถึงอ่ะ แป้งเอาไปไว้ตรงนั้นทำไม ดังๆหน่อย
อะไรต่อ
อ่านดิ มีศูนย์แล้วหนึ่ง
พูดต่อไปพูดอะไร
ความความรู้เราจะเริ่มจากตรงไหนอะครับ
การอนุรักษ์น้ำค่ะ พูดว่าอะไร ไม่มีใครช่วยเราเลยอ่ะ ไอ้กิว
ไม่เราไม่พูดแทนเลย นั่งต่อแถวนั่งต่อแถว นั่งแถวนี้
อ้าวเพื่อนๆมานั่งดูดีๆครับ
ผมมาดูแล้วครับ
ไม่หยอกล้อแล้วครับ
ผมจะไม่หลับ
เดี๋ยวครูจะดูว่า มีใครเดินไปเดินมาบ้าง
คนที่เดินบ่อย
เดี๋ยว คนเดินไปเดินมาเดี๋ยวต้องครูจะบันทึกไว้ เดี๋ยวตอนเที่ยงเจอกัน
ถอยถอยถอยไปอีกฝั่งหนึ่งถอยมาเอาไว้ตรงนี้
เริ่มเริ่มใหม่เลยครับเริ่มใหม่เลย
หลานน่ะหลานจะเล่นด้วย
ในสิ่งมีชีวิต รวม
ได้ยินแล้วบอกว่าอยากให้กันร้องไห้
ความ ชื้นในดินทะเลสาบน้ำใต้ดินแม่น้ำ บึง
อ่าไม่ต้องไม่ต้องเล่าก็ได้ อ่า ลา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  ไม่ดี
ชั้นดิน
เอาเอาไม้ใกล้ เอาไม้
ออกแล้วเหรอแบงค์บ๊ายบาย
ชั้นดิน
อะไร
เดือดแข็งคงตัว
ออกแล้วออกเลยนะไม่ต้องเข้ามาใหม่
น้ำแข็งใต้
จาเข้ามาในกลุ่มแล้วก็ได้จาแบงค์ออกแล้ว
ถ้าน้ำแข็งและ
มันตัวอื่น
น้ำ พืชน้ำแข็งความชื้นใน
ว่าแล้วมันต้องแจก
บรรยากาศ
อ่ะพูดให้ดังๆชัดๆเหมือนเมื่อกี้
ไม่ ไอบีมีแฟนแล้วชื่อหอม เราเกลียดมัน เราจะฆ่ามัน
กราบเรียนครู กราบ กราบเรียนครูที่เคารพ
และสวัสดีด้วยดิ
สวัสดีผู้ชม
ออกมา
ยัง
ฉันชื่ออะไร
ฮะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงสัญญาวรสุข
และเพื่อนๆ
และเพื่อนๆค่ะ
วันนี้จะมาให้ความรู้ พูดดีนะ
วันนี้มาให้ความรู้การประหยัดน้ำและการอนุรักษ์น้ำ
ถ่ายแนวตั้งได้ไหม
ตัวอย่างการอนุรักษ์น้ำ การปลูกป่า
ทำไมมันไม่มีกล้องให้ถ่ายรูปอ่ะ
ประหยัดน้ำหรืออนุรักษ์น้ำก่อน ถ้าเอาอนุรักษ์น้ำก่อนก็การปลูกป่า
การปลูกป่า การป้องกันมลพิษของน้ำ ตัวอย่างประหยัดน้ำ ปิดก๊อก
ไม่รู้
น้ำให้
อยู่ในกรอบเปล่า
ให้สนิท เมื่อไม่ใช้งานแล้ว ให้ใช้ภา ให้ใช้ภาชนะ รองน้ำขณะแปรงฟัน แหล่งน้ำบนโลก เช่น น้ำเค็ม ทะเล มหาสมุทร น้ำจืด เช่น
เด็กมันมองไม่เห็น
พบรอยรั่วให้แจ้งช่างประปามาซ่อมแซม จะได้ไปจะได้อยู่กับเรานานๆนะครับ
ได้ครับ
พูด
ทันที่ทำไปมันเข้ากล้องหมดเลยนะ
ข้อห้าครับ พัฒนาแหล่งน้ำ เช่น การขุดลอกคลองที่ตื้นเขินให้รับน้ำได้ตื้นเขินให้รับน้ำได้มากขึ้น การสร้างฝาย การสร้างอ่างเก็บน้ำ ข้อหกนะครับ ปลูกป่าโดยเฉพาะการปลูกป่าในบริเวณพื้นที่
หัวไอ้แบงค์นี่
ต้นน้ำหรือภูเขา เพื่อให้ต้นไม้เป็นตัวกักเก็บน้ำตามธรรมชาติ
ดูหน้าเหี่ยว
ข้อเจ็ดนะครับ ป้องกันมลพิษของน้ำ โดยการไม่ทิ้งขยะและสารพิษลงในแหล่งน้ำหรือพื้นดินที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำ
แล้วก็ลาครับ
โปเกมอน โปเกมอน
ก็ขอจบการให้ความรู้เพียงเท่านี้ครับ
ขอจบการให้ความรู้แค่นี้ครับ
เอาเพื่อนๆครับ
การประหยัดน้ำ
กราบเรียนคุณครูประจำวิชาครับและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน
อ๋อ
กราบเรียน ครูประจำวิชาชีพ
สวัสดีมา
และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนผม
กราบเรียนคุณครูที่เคารพและเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผม เด็กชายอิมิอองและเพื่อนๆของผมทั้งหลาย จะมาบอกการประหยัดน้ำและการอนุรักษ์
จะมาให้ความรู้
จะมาให้ความรู้การประหยัดน้ำและการอนุรักษ์น้ำ ดูไม่ออก ข้อแรกนะครับ ใช้ภาชนะรองน้ำ ใช้ภาชนะรองน้ำ
อ่าแต่ว่า
อย่าบัง
เอ๊ะอย่าบังใบงาน
แปรงฟันโดยปิดน้ำทิ้งไว้เพื่อการประหยัดน้ำครับ
แล้วฟันไม่ปิดปิดน้ำทำไม
เออเปิด
ก็แปรงฟันอยู่ก็ปิดน้ำไว้ไง
ข้อสอง
ก็บอกปิดน้ำทิ้งไว้
นำน้ำที่ใช้แล้วกลับมาใช้อีก เช่น
รดต้นไม้
นำน้ำสุดท้ายจากการซักผ้า
ก็ ล้างหน้าเสร็จแล้วก็กรองน้ำไว้แล้วก็เอาเป็นใช้
แต่น้ำมันมีก๊อกน้ำน่ะ
ปลูกต้นไม้เหรอ มารดน้ำต้นไม้ เพื่อทำให้ต้นไม้
นี่
โตขึ้นครับและการเราทำให้เราใช้น้ำไม่คุ้มค่าที่สุดครับ
อืม อย่ามือสั่นดิ
เพราะ ตอนนี้ประเทศไทยมันมีแต่อากาศร้อนครับ
อย่าขำอย่าขำไม่งั้นมันโยก
ข้อ สามสามสาม สามสาม ข้อสามปิด ปิดก๊อกน้ำให้สนิท ปิดก๊อกน้ำให้สนิท เมื่อใช้งานจะได้ไม่รั่วครับ ข้อสี่นะครับ ตรวจสอบรอยรั่ว
กราบเรียนเชิญครูที่เคารพ
แพลอยู่ในกลุ่มด้วยเหรอ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน
ไม่มีชื่อแพลเลย
ดิฉันชื่อสารินยาวรสุข
และเพื่อนๆวันนี้
และเพื่อนๆ วันนี้
จะมานำเสนอความรู้เรื่อง วันนี้ พวกเรามีสาระความรู้ดีๆมาฝาก
อยู่ในหอม
พวกเรามีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆเรื่อง พวกเรามีความรู้มาฝากเพื่อนๆเรื่อง
ข้าวหอมเลย
วันนี้เรามีความรู้มาฝากเพื่อนๆ เรื่อง การประหยัดน้ำและการอนุรักษ์น้ำ
มึงดูในกล้อง
จากนั้นก็ เราจะพูดประเด็นไหนก่อน
ตัวอย่างการอนุรักษ์น้ำ เช่น
เองขายได้แป้งเรามาแล้วมันมีหอม
ปิดก๊อกน้ำ ให้สนิท
ถือนิ่งๆถือให้นิ่งเว้ย
ปิด น้ำให้สนิทเมื่อไม่ใช้งานแล้ว
ทำไมมือสั่นจังอะเพื่อน
อ่าเดี๋ยวนั่งรอครับนั่งรอ
ใช้ภาชนะเพื่อ
รูปเอียงรูปเอียง
เมื่อแปรงฟัน การปลูกป่าเช่น
ไอ้มันโปเกมอน
การป้อง
แม่งเบลอหมดเลยนะ
กันการเกิดมลพิษของน้ำ
มันไม่โฟกัสอะหน้ามันขยับแบบบอกให้
แหล่งน้ำบนโลก
เอาทำไม
เช่นน้ำเค็ม มหาสมุทร ทะเล
เมบัง
มหาสมุทร น้ำจืดเช่น
เดี๋ยวคุณเท่น้อยใจ
ฟังไมค์ก่อนพูดเสร็จแล้วครับออกมาออกมาแล้วมาพูด อ่าจะจะยืนบ้าง
มันไม่โฟกัสอ่ะ กูเท่กล้องมันไม่โฟกัส
แข็ง คงตัวและ น้ำแข็งใต้ ดิน
อ่าเดินเดินมาข้างหน้าหน่อยครับเดินมา อ่ามีท่านผู้ชมชมอยู่
โปเกมอนโปเกมอนอยู่ในน้ำเรา
ตรงนี้ครูจะให้นำเสนอใหม่อยู่ไหม
เอาใหม่ได้ไหม
อ่าเดี๋ยวให้คุณ
โอ้เจ็บเจ็บใจ
สวัสดีก่อนนะครับ
อืม
กราบเรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพ และ สวัสดี
ไอ้ชนนี่มันเอียงมัน
เพื่อนๆทุกคนนะครับ
มันไม่นิ่ง
กับผม นายนพรัตน์ ก้อมกรแก้วแล้วก็เพื่อนๆนะครับ วันนี้จะมานำเสนอความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการประหยัดน้ำและการอนุรักษ์น้ำนะครับ อันนี้เป็นภาพผลงานนะครับที่พวกเราได้ช่วยกันทำนะครับ ก็ จะว่าในเรื่องของการประหยัดน้ำก่อนครับ ในส่วนของ การประหยัดน้ำนะครับกลุ่มเรา ได้ แนะนำอยู่สองวิธีนะครับ อันแรกก็คือปิดก๊อกน้ำ ให้สนิทครับเมื่อไม่ใช้งานครับ อันที่สองนะครับ ใช้ภาชนะรองน้ำสำหรับแปรงฟันครับ เพราะว่าทำไมเราถึงต้องรองนะครับ เพราะว่าหลังจากเราแปรงฟันเสร็จน้ำที่เรารองก็สามารถเอาไปใช้รดน้ำต้นไม้ได้ครับ ต่อไปในส่วนของ การ อนุรักษ์น้ำนะครับ
มองกล้องหน่อย
อของเรานะครับก็
เมษามองกล้องหน่อย
มี การปลูกต้นไม้ครับ การปลูกต้นไม้ก็ จะทำให้ แหล่งน้ำนะครับ อุดมสมบูรณ์ แหล่งต้นน้ำลำธารก็จะ
สายนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
สะอาดนะครับ แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้
ข้าวหอมมองกล้องหน่อย
แล้วก็อีกหนึ่งวิธีครับที่เป็นการอนุรักษ์น้ำก็คือการป้องกันมลพิษ
มึงคันจมูกอ่ะ
ของน้ำครับ ก็วิธีการปฏิบัติก็คือการ ไม่ทิ้งขยะครับ การไม่เทเศษอาหารหรือว่าของเสียลงไปในน้ำครับ อันนี้ก็คือในส่วนของการประหยัดน้ำและการอนุรักษ์น้ำ
ตัวหนังสือเล็กจังวะ
ที่กลุ่มของผมนะครับ อยากจะ รณรงค์ให้ทุกคนนะครับ ได้นำไปปฏิบัติด้วยกันครับ สำหรับกลุ่มของเรานะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมชม